สุดกำลัง
เออเออ
มาแล้วครับ เอาแล้วฮึบ มาแล้ว
เฮ้ย จะเข้าไปอยู่ที่เดิมแล้ว
ของมันเคย
มึงเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
เสียใจ
เสียใจเสียใจเรื่อง
ไม่ได้กับม้า
แม่ได้กับม้าอันละพ่อละ
เลิกกับมด
แม่ได้กับม้าพ่อลอกกับมด ปวดท้อง
โอ้ย ปวดท้องพี่จวนหรือว่าจะปวดท้องจะคลอดลูกเปล่าเนี่ย
โอ้ยอีเพียงอีเหอ
โอ้ย
คนท้องนน9 เดือนก็ถึงจะออกทีนี่มึงท้องได้กี่เดือนเอง
7 เดือนแล้ว
7 เดือน7 เดือนแล้วมึงจะคลอดแล้วมึงเกินไป
โอ้ย
อาจจะเป็นเพราะว่ามึงเดินมาระยะทางไกลเนี่ยมันอาจจุกท้องเสียดท้องก็ได้ เอาอย่างนี้ เดินไปเองหน่อยเว้ยเดี๋ยวไปเจอโรงพยาบาลเราถือโอกาสฝากท้องกับหมอเขาไว้เลยแล้วพอครบกำหนด9
ฮะ
เดือนเราก็มาเอาท้องคืน
พี่จะบ้าหรือไงล่ะพี่ฝากท้องไม่ได้ฝากอย่างนั้น
แล้วว่าไง
ฝากท้องนั่นหมายถึงเรานี่ต้องคอยไปหาหมอคอยให้หมอเขาตรวจให้
อ๋อ
ว่าเป็นยังไง
โอ้มึงไม่เคยแน่นะ
ไม่เคยท้องแรกเนี่ยข้าก็จำเขามา
โอ้จำ
จำคนที่ชื่อน้ำเพชรน่ะ
โอ้ยน้ำเพชรนี่มันนี่น้ำเพชรมัน3 คนแล้วโอ้ไม่รู้เอาเวลาที่ไหนงานก็มีทุกวันเนี่ยโอ้โหนี่ไอ้บิ๊กมันก็ไม่แผ่วแล้วโอ้โห นี่แล้วมันอยากให้เมียมันท้องจัดเลยมันจะได้ไปทั้งอื่น
แกนี่รู้ดีคนขับรถปะเนี่ยฮะ
ไปเดินไปอีกหน่อยไป
พี่ไปเดินไปอีกหน่อยเผื่อได้เจอโรงพยาบาลเนาะ
ไป
ไปเดี๋ยวจะได้ให้หมอเขาโอ๊ย
เดินดีๆอ้าวเป็นอะไร
โอ๊ยพี่จวนโอ๊ยพี่จวนเดี๋ยว
ฮะ เป็นอะไรเป็นยังไง
ปวดอีกแล้วออกแน่เลยพี่จวน
มันปวดยังไงโอ้ยขึ้น
โอ๊ย บอกไม่ถูกกันสิ
มันปวดยังไงมันปวดยังไงมันปวดแบบทวงๆไหม
โอ๊ย มันปวดยังไงแล้วทวงๆน่ะ
ก็ปวดแบบต่ำลงต่ำลงอ่ะ
โอ๊ยพี่จวนแต่มันปวดอยู่ที่แกว่าจริงๆนะ
ฮะ โอ้เฮ้ยงั้นเดี๋ยว
ไปตามหมอต้มแยสิ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เนี่ยแต่ว่าสุราษฎร์เนี่ยมีหมอต้มแยบ้างเปล่า
มี
โอ้ย
เขาว่าหมอ
โอ้ย หมอต้มแยอยู่ไหนพี่จวน
เหมอไม่มีแล้ว
โอ้ย
ไปเที่ยวกับแฟนหมดแล้วหมอตั้งเย
โอ้ ย โอ้ยพี่จวนไม่ไหวแล้วโอ้ พี่จวน
ฮะ
แกจะบ้าหรือไงเนี่ยฉันปวดท้องได้เป็นแทบตายแกจะผูกคอตายหนีเอาตัวรอดไง
จะบ้าหรือเพียง
โอ้
นี่
ย
กูเนี่ยเอาผ้าขาวม้า
โอ้ย
เคยเห็นโบราณเขาผ้าขาวม้ามาแขวนไว้คือไว้กับแปรแล้วก็ให้คนท้องจับดึงแล้วก็เบ่งเด็กมันถึงจะออกนี่ไม่มีคือไม่มีแปรกูก็เลยมันเป็นคือมาเป็นแปรให้มึงเนี่ย
โอ้ย โอ้ ย แล้วจะต้องทำยังไงอ่ะ
มึงก็จับไว้เดี๋ยวพอกูนับ 1 2 3ก็ดึงก็ดึงนะแล้วกูก็แล้วมึงก็เบ่งนะเด็กมันถึงจะออกนะแต่ว่ามึงดึงเบาๆนะ
โอ้ย ได้ ทำไมอ่ะ
มันเป็นไม้แปรหน้าสามอาจจะหักได้1 2 3
เฮ้ย
สองคนจะกระเบ่งไม่ออกก็แย่แล้วโว้ย
โอ้ย ไม่ออกเลย
เอา 1 2 3
เฮ้ เอ้ย
อีเพียง
จ๋า
จวนยัง
ยังเลย
กูจวนแล้วนะ
ฉันเป็นคนออกแกจะมาออกแทนได้ไงเรา
ถ้ามึงถ้างั้นมึงรีบออกซะก่อนกูเลยถ้ากูออกมากูต้องเปลี่ยนกางเกงในอะ
โอ้ยดีๆสิพี่จอน
เอ้า1 2 3
เฮ้ย ฮึบ
เอาเบาเบาเบา
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่จอนก็เจ็บท้องจะตายแล้วไม่ออก
อีเพียง กูลืมนึกไป
โอ้ ย
ไอ้ลูกลิเกเนี่ยมันออกมายากเนี่ยกว่าจะออกมาได้ดีแม่มันต้องร้องอะไรต่ออะไรซะหน่อยนึง
ร้องนี่เลยร้องไม่เป็น
ก็อย่างว่าปวดท้องร้องข้ามไม่มีใครโดนหลังเห็นที่ต้องตายแน่ๆ
เอองั้นแกร้องเดี๋ยวข้าเบ่งเอง
จะบ้าไง
โอ้ ย พี่จวนจะออกไหมเนี่ย
มึงรีบคลอดแล้วมึงจะไปรับรางวัลมั่งเหอะ ห่วงมึงอยู่เนี่ย
หัวออกหัวตาย
เอ้า โอ้ยอีเพีย มึงจะหมุนทำไมล่ะ
โอ้ยก็ปวดท้อง
มึงบิดมันก็รัดคอกูเนี่ย
หัวออกหัวถอย โอ้ยเดิน ปวดสุดเหลือจนเหลืองเรียโอ้ย แม่ปวดแทบสิ้นเสียงสั่ง ปวดเมื่อใจ จะหลุด ปวดเสียง
โอ้โหลูกมึงนี่ออกยากตรงมึงเนี่ยนะ
จนสุด กำลัง
เออเออ
มาแล้วครับ เอาแล้วฮึบ มาแล
เฮ้ย้
ว
เอาแล้ว
พบกับน้อง เปียก
อีเพียงลูกมึงออกแล้ว
เฮ้ ย
เนี่ยลูกมึงออกจริงด้วยวะอีเพียงเว้ย
ออกล้อฟรีเลยเว้ย
เออเฮ้ยหมายจะเข้าไปอยู่ที่เดิมไง เออ มึงจะเข้าไปอยู่ที่เดิมนะ
ของมันเคย
ของมันเคยอะนะ มึงเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
เสียใจ
เสียใจเสียใจเรื่อง
ไม่ได้กับม้า
แม่ได้กับม้าอะแล้วพ่อล่ะ
เลิกกับมด
แม่ได้กับม้าพ่อลอกกับมด ไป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 ลูกไปเฮ้ยลูกมึงออกแล้ว เฮ้ย หมดแล้วไม่มีอะไร จะเติมให้ก็บอกจะเพิ่มทำไมล่ะเดี๋ยวหนูจำไม่ได้ ถ้าซ้อมมาแค่นี้ ดูที่ว่าออกยากออกเย็นจังเลยเนี่ย มา อีเพียงได้ก็มา โอ้โห หลบไปโทษพ่อซะแทบเป็นแทบตาย โอ้โหถึงว่าได้ออกยากออกเย็นก็ตะปุ่มตะป่ำเยอะเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
พี่จวน
อะ
พี่จวน
เออ
ฉันคลอดลูกหรือยังเนี่ย
คลอดแล้วยังไงมั่งอะ
โอ้ย
มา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 
พี่จวน
อะ
ลูกฉัน ลูกฉันคลอดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
แล้วลูกฉันผู้หญิงผู้ชายอะพี่
กูก็ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียว่ะ
ลูกฉันเป็นคนไงจะมาเรียกเป็นตัวได้ไงเรา
ก็ลิเกมันเรียกเป็นตัว แข็งแรงนะเนี่ยลูกมึงอะแข็งแรง
แล้วลูกฉันหน้าตาเหมือนใครอะพี่
กูว่าไปทางข้างพ่อมันว่ะ โอ้โห
แล้ว
ไปแม่มซะเยอะเลย
พี่จวนรู้แล้วเหรอว่าใครเป็นผัวของเพียงใจอะ
ยังไม่รู้หรอก แต่กูว่าลูกมึงเนี่ยโตมาวิ่งเร็วแน่นอน
โอ้โหก็ดีเป็นนักวิ่งนะดี
เป็นนักวิ่งนะขามันแข็งแรง
ฉันอยากเห็นหน้าลูกแล้วนะพี่ขอฉันดูลูกหน่อยได้ไหม
เอ้ยไม่ได้ดิ ไม่ได้
ทำไมจะดูไม่ได้เล่านั่นมันลูกฉันนะฉันก็ต้องป้อนนมลูกฉันอยากกอดลูกให้ชื่นใจอะพี่จวน
เออกูรู้แล้วล่ะมึงอยากกอดลูกอะแต่ว่ามันยังไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องเอาลูกมึงไปล้างก่อน
ฉันไม่รังเกียจลูกหรอกแต่พี่พูดแบบนี้ แสดงว่าลูกฉัน มันต้องพิกลพิการหน้าตาน่าเกลียดใช่ไหม
มันดำ
พี่ถึงไม่ยอมให้ฉันดูหน้าลูก
มันดำดำอ่ะ
พี่สงสารฉันเถอะนะ ถึงลูกฉันจะเกิดมาเป็นยังไง มันก็เป็นลูกฉันนะพี่ ฉันอุ้มท้องมาตั้ง7 เดือน ฉันรักของฉันนะพี่ฉันขอกอดลูกให้ชื่นใจหน่อยนะพี่จวน
อ๋อ มึงก็พูดถ้ากู
นะพี่
รู้สึกผิดเลยอะนะ
นะ
เอาเว้ย เพียง แต่ว่ามึงต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ
ลูกฉันนี่พี่ฉันทนได้อยู่แล้ว
เออมึงเข้มแข็งนะ
จ้ะ ฉันขอกอดลูกให้
อ่ะเนี่ย